สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหน่อไม้น้ำ นี่ค่ะ ที่เราได้ทำการปลูกไว้ในกระบะปูน อันนี้เราลงปลูกได้เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ทีนี้ฝนมันตก น้ำมันเลยขัง วันนี้มาเอาน้ำออกค่ะเพื่อนๆ นี่ เพื่อที่จะให้หน่อใหม่เขาขึ้นค่ะนี่ค่ะ นี่ หน่อน้อยๆเขากำลังแตกค่ะ หน่อน้อยๆเขา ถ้าน้ำเยอะเกินเขาจะเน่าค่ะ เพราะเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เราต้องเอาน้ำออกให้เขา นี่ค่ะ นี่หน่อเขาขึ้นใหม่ เราได้ปลูกไว้ สี่กระมัง แล้วเราก็ได้เอาน้ำเขาออก พอเราเอาน้ำออกแล้วเขาก็จะ ออกดำๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ ราก เขาเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวหน่อเขาก็จะขึ้นค่ะ หากเพื่อนๆสนใจ สามารถติดต่อได้ในเพจได้เลยนะคะ สวนธนภัทรสกลนคร อันนี้พาเพื่อนๆมาชมการเจริญเติบโตของเขา ว่าเดือนกว่าๆของเขาจะโตได้ขนาดไหน นี่ค่ะ เราก็ปล่อยเขาธรรมชาติ เขาอยู่ในกระบะปูนเขาก็สวยได้ค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงง่ายๆ นี่เลยค่ะ เขากำลังแตกสวยค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังแตกหน่อใหม่ขึ้นมา